สะกิดข่าวสิบมาแล้วยินดีกับพี่น้องประชาชนเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาท
ขึ้นไปน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะต้องมีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งหมายความว่าพี่น้องประชาชนอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านคนจะได้รับสิทธิ์ในการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็เงื่อนไขที่สองก็คือมีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าหากใครจะโยกบัญชีหรือว่าย้ายบัญชีตอนนี้ไม่ทันแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามีการกำหนดออกมาชัดเจนว่ามีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาทณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เกณฑ์ที่สามก็คือเป็นเกณฑ์รายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทนะคะณปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมายความว่าในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณท่านไหนที่มีการยื่นภาษีกับกรมสรรพากรนะคะแล้วก็มีเงินได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาททุกคนจะได้รับสิทธิในการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าหากเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ถือว่าตัดออกในส่วนของการเดินหน้าแจกเงินในโครงการนี้และที่สำคัญค่ะในส่วนของใครนะคะที่สอบถามเข้ามาในช่องแล้วก็เราก็ย้ำกันอย่างต่อเนื่องนะคะว่าสำหรับพี่น้องประชาชนบางท่านนะคะ ที่ไม่ได้ยื่นภาษีบางคนที่ไม่ได้ยื่นภาษีแล้วก็ไม่มีข้อมูลในระบบฐานข้อมูลของกรมสรรพากรในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทไหมก็ยังคงจะได้รับสิทธิ์ในการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทยื่นไม่ยื่นแต่ถ้าไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทได้ทุกคนค่ะคุณผู้ชมซึ่งสินค้าสามารถซื้อได้ทุกประเภทนะคะยกเว้นสินค้าที่เป็นอบายมุขต่างๆแล้วก็จะมีการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐสำหรับผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนทางรัฐบาลจะดำเนินการให้ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับร้านค้าที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในส่วนของการเติมเงินแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็จะมีการเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปซึ่งข้อมูลมีการประชุมออกมาอย่างต่อเนื่องเป็นรายสัปดาห์จากทางกระทรวงการคลังแล้วก็ในส่วนของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านก็มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารออกมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มเปราะบางไม่มีสมาร์ทโฟนสามารถใช้จ่ายบัตรประจำตัวประชาชนของเรา สิบสาม หลักนี่แหละค่ะมีการใช้จ่ายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทได้แต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่คะวันนี้ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆหลังจากที่ครม.มีการแถลงมติการประชุมครม.และครม.ได้มีการเห็นชอบนะคะในส่วนของหลายๆคนที่รอคอยนโยบายแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตครม.ได้เห็นชอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกมาแล้วด้วยวงเงินทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทในการเดินหน้าแจกเงินแล้วก็เตรียมพร้อมในการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหมดทั้งนั้นทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าแหล่งเงินที่จะนำมาตรงนี้ในการช่วยเหลือตรงนี้จะมีการใส่ในงบกลางแล้วก็แจกเงินตามนโยบายของทางภาครัฐนั่นก็คือ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทค่ะซึ่งท่าน ซึ่งในส่วนของทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนก็คือวันนี้ได้มีการแถลงข่าวนะคะ แล้วก็เปิดเผยถึงการประชุมของคณะรัฐมนตรีในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้นะคะว่าในส่วนของครม.มีมติเห็นชอบรายละเอียดวงเงินงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยวงเงินอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนใช้ในโครงการ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาท และที่สำคัญค่ะ ผ่านการช่วยเหลือนโยบายต่างๆของทางภาครัฐ ที่เราหลายคนรอคอยกันมาอย่างต่อเนื่องว่า เอ๊ะ มีการพูดคุย มีการนำเสนออย่างต่อเนื่องรัฐบาลจะแจกจริงได้ไหม จะแจกได้หรือไม่ แจกจริงได้หรือเปล่า ล่าสุดวันนี้ก็มีการเคาะงบประมาณแล้วก็เห็นชอบในเรื่องของงบประมาณตรงนี้ ซึ่งจะต้องให้ทางสำนักงบประมาณดำเนินการโครงการ แล้วก็ในเรื่องของขั้นตอนต่างๆ